สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับ วันนี้มาในช่องใหม่ครับ เป็นช่อง Everything for you pool ครับ แนะนำ Office สำนักงานนะครับ ที่ ออกแบบนะครับเพื่อที่จะก่อสร้างให้ Office นะครับที่ขยายนะครับเพื่อรองรับการบริการลูกค้าให้ดีมากยิ่งขึ้นครับ มีที่จอดรถมากขึ้นนะครับ มีพื้นที่ในการเก็บสต็อกสินค้ามากขึ้นนะครับ หลังคาสีขาวๆนี่คือส่วนที่เพิ่มเติมครับที่ดินแปลงใหม่แปลงนี้นะครับ เป็นที่ โชว์สินค้านะครับ งาน complete set ต่างๆนะครับ เป็นที่สต็อกสินค้านะครับ ให้ครอบคลุมมากที่สุดครับ มีพื้นที่นั่งคุยงานโปรเจกต์นะครับ มีที่จอดรถนะครับเพิ่มมากขึ้นนะครับ เป็น Office สำนักงานสระว่ายน้ำที่สมบูรณ์แบบครับ มีทุกอย่าง นะครับ มีทุกหมวดหมู่สินค้ารวมไปถึงสินค้าที่โชว์นะครับ พบกันกับผมปีชาและทีมงาน Winwin Pool ได้ที่นี่เร็วๆนี้ครับ ฝากลูกค้าทุกท่านครับ ฝากกดติดตามช่องใหม่ครับ Everything for your pool ครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านอีกครั้งที่ติดตามสวัสดีครับ